สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาแนะนำผู้เล่นใหม่ InDy-Rohan นะครับ เดี๋ยวไปดูกันเลยดีกว่า พอเราเปิดเกมขึ้นมานะครับ ก็พื้นฐานเลยครับ ID Password ครับ ใส่ตุ้มลงไปครับ แล้วก็คลิก Login ครับผม Enter ก็ได้ ทุกคนก็รู้อะครับ จะบอกทำไมเนี่ยครับผมพอเปิดเกมขึ้นมาแล้วก็ใส่ ID Login นะครับ ก็เลือกเซิร์ฟเวอร์ครับ แล้วก็ Confirm แล้วก็รอโหลดสักครู่นะครับ แล้วพอโหลดเสร็จนะครับ พอเลือกเซิร์ฟเวอร์เสร็จแล้วก็จะมาสู่หน้าที่เลือกตัวละครครับผม ถ้าเรายังไม่มีเราก็คลิก Create ครับ แล้วก็รอแป๊บหนึ่ง พอโหลดเสร็จแล้วนะครับผมก็จะมีหน้าเผ่าตัวละครนะครับ ให้เลือก แล้วก็สมมุติถ้าเลือกได้แล้วนะครับ ก็คลิก Start ครับผมแล้วก็พอโหลดเสร็จนะครับ ก็จะมาหน้าสร้างตัวละครนะครับผม ก็ใส่ชื่อนะครับผม นี่นะครับ แล้วก็เราสามารถแต่งตัวละครได้นะครับ นี่อันแรกครับผมก็คือไปใบหน้าครับผม เราเป็นผู้หญิงเราต้องหน้าสวยไว้ก่อน หน้าสวยๆ อาจจะไร้สาระไปบ้างนะครับ นี่ประมาณนี้ครับ แล้วก็ถ้าทรงผมไม่ถูกใจก็เลือกทรงผมได้ครับ นี่ผมเจอทรงผมถูกใจเลย มีหลายทรงมากเลยครับ นี่ครับ แล้วก็พอถูกใจแล้วก็ confirm ครับ โอ้โอมีคนใช้ชื่อเราด้วยอ่ะโอ้โอมีคนใช้ชื่อ นี่นะครับ แล้วก็ confirm ครับผม แค่นี้นะครับผมก็เป็นการสร้างตัวละครแบบง่ายๆครับ เดี๋ยว เจอกันคลิปหน้าครับผม